มา ฝนตก ฝนตก พี่น้อง ฝนตก ฝนตกวันใดเฮาก็ต้องเลาะหาครับ ตกเบิดคืนเลยมื้อนี้ เห็ดคือสิโผล่อยู่ละวะ มาเลาะหาเห็ดก่อนครับ มาเลาะหาเห็ด โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ตัวนี้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ย อ่ะ เก็บครับทีนี้ หาอาหารก่อน หาอาหารก่อน ทรัพยากรของโรงเรียนเฮา ไปอีกครับ ไปอีก เลาะหาเรื่อยๆ ครับ เบิ่งติละครับ พุ้น เลาะกันหาพุ้นละมุมพุ้นละแจได้นี่ โอ้ย ฝนก็ตกดีพะโล้ครับมื้อนี้ มาเบิ่งมุมนี้ครับ มุมนี้ได้ประจำ โอ้ จักสิใหญ่บ่เด้นี่เนาะ นี่ครับ อ้อมเลย อ้อมต้นเลย เอาปกไว้บ่ โอ้ มาเกิดอ้อมต้นเลยตัวนี้ บ่ทันใหญ่ครับรอบนี้ เบิ่งติละครับ บรรยากาศฝนตก จักพายุหยังเด้อครับนี่ บ่ทันฮู้จักอยู่ เปียกหมดยอดเลย ฝนแฮงมาเรื่อยครับ แฮงมาเรื่อย โอ้ คือจิพอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เปียกแล้ว เปียกแล้ว